ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนที่เข้าเริ่มในเรื่องผมก็อยากจะขออนุญาตก่อนนะครับว่า ชื่อของพี่สาวของเวอร์ราที่ชื่อว่าเวลซาร์นั่น แต่ในแอปมันแปลว่าเวลซาโดนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าชื่อเวลซาร์หรือเวลซาโดแต่ผมจะขออ่านตามแอปนะครับว่าเวลซาโดนะครับ จากคลิปที่แล้วริมุรุได้หารืออยู่กับกีเขาก็ได้รู้ความลับเกี่ยวกับจักรวรรดิอยู่มากมาย และริมุรุก็ได้คิดว่าการเจรจามันจบลงแล้ว ช่วงเวลาแห่งความเงียบงันมันก็ได้มาเยือน บรรยากาศที่นุ่มนวลและสิ่งต่างๆควรที่จะจบลงแล้ว แต่กลับกลายเป็นว่ากีไม่ได้ตั้งใจที่จะกลับไป แล้วชูนะก็ได้เติมชาลงแก้วเปล่าของกี ชั่วครู่นี้ดูเหมือนว่าจะเป็นการน้ำชาสำรอง เพื่อป้องกันไม่ให้ใบชาที่หลงเหลือร่วงลงไปในแก้ว หลังจากที่กีได้รับน้ำชาจากชูนะ กีก็ได้พูดว่า เธอเก่งในสิ่งที่ทำจริงๆ พวกเนิร์ดในครอบครัวของฉันทำไม่ได้ แล้วต่อมาชูนะก็ได้ตอบกีไปว่า ข้ารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับคำชมจากท่าน พอรีบุรุเห็นชูนะตอบกลับอย่างเป็นธรรมชาติ เขาก็คิดในใจว่าเบนนี่มารุดูกังวลเล็กน้อย แต่ชูนะก็พูดได้อย่างตรงไปตรงมา ไม่ได้ถูกครอบงำด้วยรัศมีของกีทำให้คู่กันอย่างสงบ แล้วต่อมากีก็ได้พูดอีกว่า ให้มิสซาลี่และเลนของฉันมาหาคุณเพื่อฝึกฝนสักพักได้ไหม พอนี้เช่นนั้นชูนะก็พึมพำออกมาว่าฝึกฝน เหมือนว่าเธอจะงงๆกับคำพูดของกี แล้วกีก็พูดต่อว่า ถูกต้องฉันอยากให้เธอสอนวิธีทำเค้กนี่ให้กับพวกเขา พอได้ยินกีพูดเช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่า ตัวเขาได้ทานอาหารในงานเลี้ยงของจอมมารแล้ว และพวกเธอก็มีพื้นฐานที่ดี แต่ชูนะก็เก่งด้านของหวาน ท้ายที่สุดแล้ว เธอและโยชิดะก็ได้แข่งขันกันเพื่อพัฒนาผลงานใหม่ๆ และงานฝีมือก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆริมุรุคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ตอนนี้ริมุรุจำได้แล้วว่ามันค่อนข้างจะฟุ่มเฟือย พูดได้เลยตอนว่าตอนนี้ริมุรุมีความรู้สึกที่ดีว่า ตัวเขาได้ทำสิ่งที่เขาต้องการจนถึงตอนนี้ ในโลกนี้ถึงสิ่งต่างๆ เช่นทำของโปรดขึ้นมาใหม่ ชิมของอร่อยๆ บางครั้งถึงแม้ว่าจะมีความกระตือรือร้นและมีทักษะ คุณก็ไม่สามารถทำซ้ำสูตรอาหารได้ หากไม่มีความสามารถรวมส่วนผสมเข้าด้วยกันได้ แม้แต่คนที่มีความสามารถอย่างโยชิดะ ก็ประสบความสำเร็จในการทำซ้ำเค้กประเภทนี้หลังจากที่มีวัตถุดิบคุณภาพที่ผลิตอยู่ในประเทศของริมุรุเท่านั้น ในกรณีนี้ก็อย่าลืมที่จะมีความกตัญญู ทิ้งสิ่งนี้เอาไว้ล่วงหน้าริมุรุจะตอบกีได้อย่างไร ตอนแรกริมุรุก็คิดว่าเขาจะสามารถซื้อมันได้ถ้าต้องการ แต่ไม่จำเป็นต้องคิดมากด้วยความคิดนั้นริมุรุจึงตัดสินใจซ่อนส่วนที่คุณโยชิดะสอน และสอนสูตรที่พวกเขาพัฒนาขึ้นมาให้กับพวกเขา แล้วต่อมาริมุรุก็พูดว่าชูนะจังช่วยสอนวิธีทำเค้กให้กับสองคนที่อยู่ข้างๆหน่อยได้ไหม พอได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้นชูนะก็ได้ตอบว่าทราบแล้วค่ะด้วยความยินดี หลังจากที่ชูนะตอบกลับมาริมุรุก็ได้พูดกับกีว่า ถ้านายต้องการใช้ส่วนผสมที่ดีที่สุดในการทำอาหาร ดังนั้นเรามาทำข้อตกลงกันในอนาคตกันเถอะ ตัวอย่างเช่นน้ำตาลทรายต้องกลั่นกรอง เพื่อลดสิ่งเจือปนและเพิ่มความบริสุทธิ์ริมุรุเขาก็พูดได้เลยว่าเขาหมกตัวอยู่กับของอร่อยควบคู่ไปกับความสามารถทางเทคนิคของไคจินและคนอื่นๆ ได้จากการเพื่อให้ได้คุณภาพที่ไม่ด้อยไปกว่าชาติก่อนของริมุรุแม้ว่าการผลิตจะไม่สูงพอที่จะหมุนเวียนในตลาด แต่ปริมาณที่เหลือเพื่อความบันเทิงของคุณก็เพียงพอแล้ว เพียงเพิ่มการผลิตขึ้นอีกเล็กน้อย และแจกจ่ายให้กับกี แล้วต่อมากีก็ได้พูดกับเรบูรุว่า เป็นไปได้จริงหรือ แล้วริมุรุก็ตอบว่าแน่นอนนี่เป็นเรื่องจริง นอกเหนือจากเทคโนโลยีแล้วริมุรุไม่ได้ห่วงผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปของเขาริมุรุกังวลว่าแม้กีจะเข้าออกประเทศบ่อยขึ้น และปัญหาก็น่าจะเพิ่มขึ้น แต่ถ้ามิซารี่สามารถใช้ประตูโอนย้ายได้เธอก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แล้วริมุรุก็คิดว่าฝ่ายเขาก็ควรจะคิดเรื่องเกี่ยวกับการจัดการตราบใดที่พวกเขายังเตรียมวัตถุดิบให้พร้อม ดังนั้นริมุรุก็มีเจตนาอื่น ถ้ากีคิดว่าเขาจะมีประโยชน์ ความมั่นคงของประเทศริมุรุก็จะมั่นใจได้ ยิ่งมีการติดต่อกันระหว่างประเทศมากขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งมีความมั่นคงมากขึ้นเท่านั้น หากมีความทรงจำร่วมกัน และจะไม่มีการใช้กำลังตามอำเภอใจเพื่อขัดขวางการพัฒนา กิจการเศรษฐกิจเท่ากับว่าเป็นพันธมิตรทางการทหารที่เข้มแข็ง นั่นเป็นมุมมองที่สอดคล้องกันของริมุรุริมุรุต้องการที่จะโต้เถียงกับกี ดังนั้นจึงควรจะมีไพ่อยู่ในมือให้มากขึ้น และนี่ก็คือคู่ต่อสู้คนแรกของริมุรุที่ทุ่มเททั้งหัวใจให้กับมัน ระหว่างที่ริมุรุคิดเช่นนั้นเขาก็ได้เปลี่ยนมาคิดใหม่ว่าไม่นี่เป็นครั้งที่สองตั้งแต่ที่ฉันได้พบกับเวอร่าใช่ไหม ไม่สำคัญว่าคุณจะชนะหรือไม่ แต่ถ้าคุณต่อสู้มันก็จะสร้างปัญหาที่ไม่สามารถแก้ไขได้ จะมีความเสียหายเกิดขึ้นจริงอย่างไม่ต้องสงสัย ดังนั้นริมุรุจึงตั้งใจที่จะเคารพความคิดของกี ตราบเท่าที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มีบางอย่างอย่างเช่นการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างยุ่งเหยิงเช่นนี้ ใครจะยอมรับได้ในความเงียบงันเท่านั้น เท่านี้ก็มีกำกัดเท่านี้ เมื่อพิจารณาจากการสนทนาเพียงไม่กี่ครั้งจนถึงขณะนี้ กีไม่ใช่เผด็จการที่ใครๆก็คิดว่าเขาเป็นคนที่มีเหตุผล และมีเหตุผลโดยไม่คาดคิด ด้านบงการของเขายังปรากฏชัดเจนในมุมมองของดิอาโบ และคู่หูของกีเองริมุรุก็เชื่อว่ากีจะตระหนักถึงประโยชน์ของริมุรุและจะไม่เรียกร้องอะไรที่ไม่สมเหตุสมผล และต่อมาริมุรุก็คิดอีกว่าใกล้จะถึงเวลากลับแล้วใช่ไหมความปรารถนาเล็กน้อยของริมุรุความปรารถนาเล็กน้อยของริมุรุก็ได้กลายเป็นความว่างเปล่าด้วยคำพูดของกีเดี๋ยวก่อนข้ามีเรื่องอยากจะถามเจ้าก่อนที่จะกลับ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่าอะไรนะเกิดอะไรขึ้นอีกมันคืออะไรกัน ระหว่างที่ริมุรุสงสัยอยู่นั้นกีก็ได้พูดว่าทำไมดีอาโบถึงได้พัฒนาขึ้น พอได้ยินกีถามเช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่าเซอร์ไพรส์มากอย่างไร้เดียงสาเกินกว่าที่จะคิดว่ามันไม่ถูกค้นพบนั่นเป็นเหตุผลที่ริมุรุเขาเกลียดคนช่างสังเกต ก็นี่ไง ริมุรุก็ตอบไม่ได้เขาก็คิดในใจว่าจะทำอย่างไรคำตอบของกีคืออะไรจะยอมรับหรือเปล่าและในตอนนั้นจีก็พูดอีกว่าไม่ใช่แค่ดีอาโบใช่ไหม พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่าในเมื่อคนเหล่านั้นอยู่ในเขาวงกตของลามาลีดมันก็ต้องใช้เวลาเล็กน้อยในการดมกลิ่น แต่กีก็พูดอีกว่าแต่ทำไมถึงได้มีคนมากมายที่นี่ได้ลืมตาตื่นขึ้นมาในฐานะจอมมารที่แท้จริง กีได้ถามริมุรุด้วยรอยยิ้มแต่ในตาของเขากลับไม่มีรอยยิ้มเลย นี่คงไม่สามารถเป็นเพียงแค่กำแพงหินแต่วันที่ริมุรุกำลังกลุ้มใจว่าจะตอบอะไรดีอยู่นั้นอาจารย์ราฟาเอลเลยตอบว่า
ข้อเสนอให้ตอบนี่เป็นผลจากการทดลองของด้วยพลังของเบลเซบิว ราชาแห่งความตะกละ ไม่มีปัญหาในการยืนยันสิ่งนี้
พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่ามาแล้วเสียงสวรรค์โอเคแต่แค่นั้นแหละไม่เลวเลยอาจารย์ราฟาเอลเวลานี้เชื่อถือได้จริงๆ แล้วต่อมาริมุรุเลยตอบว่าอันที่จริงฉันพยายามจะใช้กำลังของตนเองหลายครั้งในขณะที่สงสัยว่าจะเสริมความแข็งแกร่งให้กับการต่อสู้เพื่อจะต่อสู้กับจักรวรรดิได้หรือไม่ แล้วมันก็ชัดเจนว่าพลังของฉันมีผลที่น่าสนใจ พอได้ยินเช่นนั้นจีก็เลยพูดว่าโอ้โหผลกระทบคืออะไรผลกระทบมันคืออะไรพอได้ยินจีถามมาเช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอาจารย์ราฟาเอลช่วยหน่อย
คำตอบถ้า วิญญาณ ถูกลดทอนเป็นพลังงานและมอบให้กับบุคคลที่มีคุณสมบัติในการปลุกให้ตื่นขึ้น และหากเป็นกรณีนี้คนที่ชื่อกีคริมสันก็ยอมรับได้
พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่า ก็เป็นอย่างนั้นนั่นแหละอันที่จริงพิธีกรรมวิวัฒนาการไม่ใช่อำนาจของอาจารย์ราฟาเอลแต่เป็นการใช้พลังของราชาแห่งตะกักตะกามดังนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าปิดบังอะไรเพียงแค่ระบุข้อเท็จจริงอันที่จริงแล้วอาจเป็นไปได้ เป็นการตอบสนองที่ถูกต้องและต่อมาริมุรุก็ได้ตอบไปว่า พลังของราชันแห่งความตะกักตะกามของฉันสามารถฟื้นฟูดวงวิญญาณของมนุษย์ให้เป็นพลังงานได้และยังมีความสามารถในการให้พลังงานแก่คนอื่นได้ด้วยเพียงแค่ให้พลังงานแก่คนไม่มีคุณสมบัติมันเป็นการกระทำที่ไร้ประโยชน์ พอได้ยินคำตอบของริมุรุกีก็ได้พูดว่าหมายความว่าผู้ที่กลายเป็นจอมมารสามารถลืมตาตื่นขึ้นมาได้ใช่หรือไม่ พอได้ยินกีถามเช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่า ที่น่ากลัวเพราะไม่มีการโกหกกีก็ยอมรับก่อนที่เขาจะได้ยินทั้งหมด ทั้งหมดนี่ก็เป็นเพราะว่าอาจารย์ราฟาเอล แล้วต่อมาริมุรุก็พูดอีกว่าไม่เป็นไรสงครามในโลกนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณภาพมากกว่าปริมาณใช่ไหมการพัฒนาความสามารถของตนก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับหลักสูตรนี้ พอได้ยินเช่นนั้นกีก็ตอบว่าใช่แล้ว ฉันสนใจมันมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วแต่นายก็ไม่ธรรมดาใช่ไหมพอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็ตอบว่าหืมฉันธรรมดามาก พอได้ยินเช่นนั้นกีก็พูดว่าไม่สไลด์ธรรมดาไม่พูดต่อให้สิ่งที่ไม่สำคัญ วิถีของโมเดอร์นาหรือว่าสถานะการพัฒนาของเมืองนี้ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ไม่ธรรมดาทั้งนั้นนายเป็นคนกลับชาติมาเกิดเหรอ พอดีเช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่าหืม ไม่รู้หรอกเหรอ และต่อมาริมุรุก็พูดว่าฉันตายในโลกที่แตกต่างจากโลกนี้และเกิดใหม่เป็นสไลม์ด้วยจิตสำนึกของฉันจริงๆ พอริมุรุพูดออกไปเช่นนั้นริมุรุและกีก็ได้มองหน้ากันปรากฏว่าริมุรุไม่คิดว่ากีจะไม่รู้เพราะว่าเขาคิดว่าเรื่องนี้เป็นที่รู้จักกันแล้วริมุรุไม่ได้ทำให้มันเป็นความลับมันเป็นที่รู้จักกันดีในประเทศฝั่งตะวันตกริมุรุก็คิดว่ากีก็สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ความคิดที่ว่าอีกฝ่ายรู้ข้อมูลทั้งหมดก็เหมือนว่ามันจะเป็นปัญหาเช่นกันแม้ว่าจะไม่ใช่การพูดคุยเล็กน้อยแต่ก็เป็นสิ่งที่ควรจะทราบในอนาคตสิ่งสำคัญก็คือการระมัดระวังไม่ให้ข้อมูลในสถานการณ์ที่วุ่นวาย พอได้ยินเช่นนั้นกีก็ถามอีกว่าจริงเหรอและริมุรุก็ตอบว่าใช่ของจริงแล้วต่อมาชูนะก็พูดว่าท่านริมุรุไม่ได้โกหกแล้วต่อด้วยเบนิมารุเฮ้เฮ้ทำไมท่านถึงได้สงสัยเรื่องนี้ ตัวเองและยืนยันบางสิ่งกับเบนิมารุและชูนะ แล้วต่อมากีก็พูดว่าฮ่าฮ่าคิดน่ากลัวฉันคิดว่าฉันเห็นได้ชัดว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพลังเวทแต่มันก็แปลกๆมันยากมากที่จะเกิดใหม่ทั่วโลกแต่นายก็โชคร้ายที่เกิดใหม่มาเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นสไลม์กีก็ได้หัวเราะคึกๆริมุรุที่ได้ยินเช่นนั้นก็คิดในใจว่านายไม่ต้องพูดไพเราะขนาดนั้นก็ได้ แล้วต่อมากีพูดอีกว่าแต่ในกรณีนั้นฉันจะยอมรับก็ได้แกนกลางของหัวใจแน่นอนว่ามันถูกทำให้สงบลงโดยความจริงที่ว่าวิญญาณเท่านั้นผ่านโลกมาและคงไม่ได้ซึ่งอัตตาและความทรงจำของมันฉันก็เข้าใจแล้วว่าทำไมเจ้าถึงได้หมกมุ่นอยู่กับรูปลักษณ์ของมนุษย์และก็เป็นไปได้ที่จะพัฒนาในอัตราที่ผิดปกติเพื่อให้ได้รับความสามารถที่รุนแรงพอกีพูดมาเช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่าสรุปแล้ววิญญาณของฉันค่อนข้างแข็งแรงใช่หรือไม่นอกจากนี้ฉันคิดว่าตนเองค่อนข้างหน้าด้านอย่าท้อถอยแล้วก้าวไปข้างหน้านั่นคือความเชื่อมั่นของฉันและต่อมาริมุรุก็พูดอีกว่าตอนนี้นายรับได้ใช่ไหมและกีก็ตอบว่าฉันเคยคิดว่านายเป็นคนแปลกๆแต่ตอนนี้ฉันก็คิดว่าฉันไว้ใจนายได้พอริมุรุได้ยินเช่นนั้นก็คิดในใจว่าหยาบคายจังนะแต่ฉันก็ยกโทษให้นายเพราะฉันไม่สามารถเอาชนะนายได้นอกจากนี้ยังเป็นการดีกว่าถ้าถูกสงสัยว่าเป็นศัตรูอยู่ตลอดเวลาคือรูปแบบสลับมองไปข้างหน้า แล้วต่อมาริมุรุก็พูดว่าตอนนี้ความสงสัยในตัวฉันก็ถูกคลี่คลายแล้วและฉันก็ได้ถามในสิ่งที่ฉันต้องการจะถามแล้ว ฉันคิดว่านายควรจะกลับไปได้แล้ว พอริมุรุพูดเช่นนั้นกีก็ตอบว่าฉันยังมีอีกเรื่องหนึ่งริมุรุก็คิดในใจว่าเอาล่ะไปกันเถอะเขาพยายามจะทำให้กีรีบกลับไปขณะที่ริมุรุกำลังจะอ้าปากกีก็ได้ขัดจังหวะและขอเค้กก้อนที่สองอย่างหน้าด้านแล้วโชนะก็ได้ตอบสนองอย่างสุภาพริมุรุก็คิดในใจว่าช่วยไม่ได้ฉันจะทำตามคำขออย่างใดอย่างหนึ่งริมุรุก็อยากจะหายไปกับความหวานของเค้กแม้ว่าริมุรุจะคิดอย่างนั้นแต่กีก็คงจะไม่ทิ้งเขาไว้อย่างนั้นพูดมาเถอะริมุรุเรากลับไปที่ที่เราเพิ่งจะคุยกันเถอะริมุรุที่ได้ยินเช่นนั้นก็คิดในใจว่าฉันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีแน่ๆแล้วมันจะเป็นหัวข้ออะไรแล้วในตอนนั้นกีก็พูดว่าเจ้าได้ปลุกคนของเจ้าแล้วใช่ไหม ตามคำแนะนำที่ข้าเพิ่งจะได้ไปข้าขอถามเจ้าหน่อยว่าเจ้าสามารถให้พลังกับลูกน้องของข้าได้ไหมมันเป็นไปได้ไหมพอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่าผู้ชายคนนี้มองเห็นฉันเป็นตัวอะไรกันเนี่ย สิ่งที่นายทำได้และมันก็เป็นสิ่งที่นายทำได้ริมุรุเขาคิดว่าเขาประมาทเมื่อทำเสร็จแล้วและเขาก็ตามมาด้วยคำถามที่ตรงไปตรงมาไม่ฉันไม่ได้พูดตรงๆเหมือนกับว่าฉันไม่สามารถยืนยันได้อนิจจาสนใจเกี่ยวกับสิ่งนั้นและสูญเสียยิ่งไปกว่านั้นคำถามของกีจะต้องได้รับคำตอบตอนนี้ ริมุรุคิดว่าต้องให้คำตอบกีตอนนี้แล้วทันใดนั้นอาจารย์ราเฟลก็ตอบว่า
คำตอบ มันเป็นไปได้
พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่าโดยไม่ต้องรอให้ฉันถามในใจคำตอบก็ได้รับรู้สึกเหงาเล็กน้อยเสมอ ริมุรุก็รู้สึกว่าอาจารย์ราฟาเอลมีความตั้งใจที่จะจัดการกับปัญหาของตัวเขาแล้วอาจารย์ราฟาเอลก็ได้ตอบมาอีกว่า
คำตอบ ไม่มีเจตนาเช่นนั้น
พอได้ยินอาจารย์ราฟาเอลตอบเช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่าดูเหมือนว่าอาจารย์ราฟาเอลจะโกรธเล็กน้อยแต่ก็เป็นการดีที่อาจารย์ราฟาเอลเป็นแบบนี้ต่อไปริมุรุก็คิดว่าเขาสามารถพึ่งพาอาจารย์ราฟาเอลได้เท่านั้นและคงจะไม่ดีถ้าถูกอาจารย์ราฟาเอลทอดทิ้งและต่อมาริมุรุก็ถามออกไปอีกว่า ถามจริงฉันไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับลูกน้องของกีในทางเดินวิญญาณเลยทำได้ไหม
คำตอบ ใช่แม้ว่าจะไม่ใช่อสูรที่เชื่อมโยงกับลำดับวงศ์ตระกูลของจิตวิญญาณ การบังคับแทรกแซงก็เป็นไปได้ข้อกำหนดเบื้องต้นคือสิ่งมีชีวิตนั้นจะเลิกต้านทาน และมีคุณสมบัติในการปลุกพลังเพื่อให้พลังงานที่จะช่วยให้วิวัฒนาการได้
พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็ตอบว่าเข้าใจแล้ว ริมุรุถือจำนวนวิญญาณที่ไม่รู้ว่าเขาต้องการจะปลุกคนของเขากี่คนและมันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะพูดต่อไปโดยที่ไม่มีส่วนสำคัญไม่เป็นไรแค่ไม่รู้ถ้าไม่ลองถามอาจจะไม่มีปัญหาอย่างไรก็ตามฉันไม่มีแรงที่จะสามารถมีส่วนร่วมอีกต่อไปแล้วที่จะปฏิเสธเขาอย่างสูงส่งโดยที่ไม่ทำให้กีโกรธและต่อมาริมุรุก็พูดว่าอันที่จริงฉันมีดวงวิญญาณเหลืออยู่100,000ริมุรุที่กำลังจะพูดอยู่นั้นแต่ดูเหมือนว่ากีจะไม่ได้ยืนยันจำนวนวิญญาณที่ริมุรุถืออยู่ได้ริมุรุก็คิดว่าตอนนี้เขาก็คงจะยอมแพ้ไปแล้วแต่มันกลับกันเลยกีก็ได้พูดว่าโอ้นายทำได้โดยที่ให้ดวงวิญญาณของนายใช่ไหม พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่านั่นไม่มีความหมายในการยอมแพ้ และกีก็พูดอีกว่าเอาที่จริงฉันให้ดวงวิญญาณกับมิสซารี่ไปประมาณ10,000 ดวง แต่ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนอง ไม่มีสัญญาณของการจะลืมตาตื่นขึ้นมา และฉันก็คิดว่ามันไม่มีประโยชน์กับการให้ดวงวิญญาณโดยตรง พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่านั่นคือสิ่งที่เผ่าปีศาจจะทำเหรอ แต่ตอนนี้ไม่เห็นจะตื่นเลย แล้วต่อมาอาจารย์เฟลก็ได้ตอบริมุรุว่า
คำตอบสิ่งที่ผลักดันให้เกิดวิวัฒนาการคือความจำเป็นในการเปลี่ยน วิญญาณ ให้อยู่ในรูปแบบที่เข้ากับวัตถุ เพียงแค่ให้วิญญาณ ก็ใช้ไม่ได้ผลยิ่งไปกว่านั้น ประสิทธิภาพของพลังงานที่ผู้อื่นให้นั้นต่ำมากจนมีค่าประสิทธิผลเพียงประมาณ 10% เท่านั้น
พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่าฉันเข้าใจแล้วหากต้องการให้เมล็ดพันธุ์ของจอมันงอกเงย ต้องรดน้ำให้ถูกวิธี แต่ถึงแม้ว่าจะรู้วิธีที่จะทำได้ถูกต้องว่าจะทำได้หรือเปล่านั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งจะดีกว่าไหมที่จะปล่อยให้ลืมตาตื่นขึ้นมาอย่างธรรมชาติ
คำตอบไม่ธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตที่มีปริมาณพลังงาน ชื่อ โดยสิ่งมีชีวิตที่สูงกว่าจะเปลี่ยนไป แม้ว่าคนคนหนึ่งจะได้วิญญาณมาด้วยตัวเองแต่ก็ไม่สามารถปลุกให้ตื่นได้
พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่านั่นคือเส้นทางของการวิวัฒนาการที่ถูกตัดขาดตั้งแต่เริ่มต้นตั้งชื่อ นั่นคือสิ่งที่เป็นอย่างนั้นหรือ การที่พยายามอยากจะผ่านเข้ารอบนั้นยากมาก และมีสิ่งที่คาดไม่ถึงอย่างไรก็ตาม อสูรส่วนใหญ่ไม่มีคุณสมบัติ และโดยทั่วไปแล้วการวิวัฒนาการโดยการตั้งชื่อนั้น ดังนั้นจึงยากที่จะบอกว่าดีหรือไม่ดี กล่าวโดยสรุปธรรมชาติของสัตว์อสูรที่มีชื่อจะเปลี่ยนไป ดังนั้นจึงไม่สามารถดึงพลังงานที่เหมาะสมออกมาจากวิญญาณที่ได้มา กีเองก็ไม่ทราบเรื่องนี้เช่นกัน และความรู้ของอาจารย์ลาเฟลก็น่าชื่นชมจริงๆ ชื่อของอาจารย์ก็ตรงกับชื่อจริงๆ พอได้รับคำชมจากริมุรุดูเหมือนว่าลาเฟลจะเขินเล็กน้อย แล้วริมุรุก็พูดอีกว่าไม่ได้ไม่ได้ฉันกำลังสรรเสริญจากก้นบึ้งของหัวใจ แต่ดูเหมือนว่าอาจารย์ลาเฟลกำลังจะถูกสรรเสริญ เนื่องจากพวกริมุรุรู้วิธีที่ตอบคำถามของกีอยู่แล้วริมุรุก็ตั้งใจว่าจะให้บทสนทนาดำเนินต่อไป แล้วริมุรุก็ถามกีว่าคุณมิสซรี่ นอกจากคุณมิสซรี่แล้วนายเคยลองกับใครอีกไหม กล่าวคือคุณเลน พอริมุรุเติมคำว่าคุณลงไปในชื่อของเหล่าลูกน้องของกี กีก็ได้บอกให้ริมุรุสามารถเรียกพวกเขาได้อะไรก็ได้ตามใจต้องการ มันไม่ใช่การใบ้ในอนาคต แต่มันคือคำสั่ง ต่อมาริมุรุก็พูดว่าคราวหน้าฉันจะเรียกเธอแบบนั้น แล้วนายล่ะคือคนที่ตั้งชื่อให้กับทั้งสองคนนั้นใช่ไหม พอได้ยินเช่นนั้นกีก็พูดว่าฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่านายจะรู้เรื่องนี้ ใช่ฉันเป็นคนทำ แล้วริมุรุก็ตอบว่านั่นสินะ แต่กีก็พูดว่าอาฮะ แล้วต่อมาริมุรุก็ได้เริ่มอธิบายให้กีฟัง ถ้านายถูกเรียกโดยสิ่งมีชีวิตที่สูงกว่า ธรรมชาติของนายก็จะดูเปลี่ยนไป แล้วกีก็ตอบว่า นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ริมุรุก็พูดต่อว่าดังนั้นจึงไม่มีความหมายว่าจะให้ดวงวิญญาณกี่ดวงก็ไม่มีประโยชน์ พอได้ยินเช่นนั้นกีก็พูดว่าจากนั้นนายก็สามารถจับคู่ของธรรมชาติของคู่ต่อสู้ และนายก็ได้ให้พลังที่เหมาะสมแก่พวกเขาใช่หรือไม่ พอริมุรุได้ยินเช่นนั้นเขาก็คิดในใจว่า แม้จะชัดเจนที่ว่าริมุรุพยายามดิ้นรนเพื่อที่จะทำความเข้าใจ และให้คำแนะนำเหล่านี้กับกี แต่ก็ดูเหมือนว่ากีจะเข้าใจอย่างรวดเร็ว และทุกอย่างก็ถูกต้องโดยไม่มีข้อผิดพลาด และต่อมาริมุรุก็ได้ตอบว่าถูกต้องประมาณนั้นครับ และต่อมากีก็พูดว่าฉันมีเรื่องอยากจะถามนาย ฉันเพิ่งจะรู้ว่ามันเป็นเรื่องแบบนี้ริมุรุก็ค่อยๆเข้าใจนิสัยของกี แม้ว่าคำพูดของกีจะฟังดูเหมือนกับว่าเป็นข้ออ้างสำหรับตัวเขา แต่พวกเขาก็ไม่ได้คิดเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่ริมุรุจะสามารถปฏิเสธอย่างแน่นอน เท่าที่ริมุรุอยากจะพูดออกไปตรงๆ มันน่ากลัวเกินไปสำหรับตัวเขาที่จะทำณเวลานี้ริมุรุก็รักตัวเองมาก จึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องฟังความปรารถนาของกี แล้วต่อมาริมุรุก็ได้พูดกับกีอีกว่า ให้ฉันพูดให้ชัดเจนเลยนะ แม้ว่านายจะมีดวงวิญญาณเพียงพอ แต่นายก็ไม่สามารถพัฒนาได้หากไม่มีคุณสมบัติ พอได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้นกีก็ได้พูดว่าไม่มีปัญหาทั้งสองคนตรงตามเงื่อนไขสำหรับการปลุกพลัง ดังนั้นเลยอยากให้เจ้าปลุกพลังให้พวกเธอ หลังจากที่พูดเช่นนั้นกีก็ได้ทำการประเมินคนรับใช้ของเขาทั้งสองคน แล้วกีก็บ่นว่าพวกเธออ่อนแอเกินไปที่จะใช้ประโยชน์ได้มาก ถ้าแค่นั้นก็เพียงพอแล้ว แต่ดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างแปลกๆเกี่ยวกับมาตรฐานการตัดสินของกี เท่าที่ริมุรุรู้มิซารี่และเลน ดั้งเดิมแล้วเทียบเท่ากับเททาราซาและเด็กผู้หญิงพวกนี้ก็ขาดการพิจารณา หรือว่าคนเช่นนั้นไร้ประโยชน์ ยิ่งคิดก็ยิ่งอึดอัดที่จะคิดว่ามันมีคนโง่ที่อยู่ข้างๆ ที่จะปลุกพลังให้กับกี ระหว่างที่ริมุรุกำลังคิดอยู่นั้นคนโง่ที่ไหนจะปลุกพลังให้กับกี เพราะว่าเขารู้แล้วว่ามิสซารี่และเลนก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าปีศาจแห่งต้นกำเนิด แต่ว่าริมุรุก็คิดใหม่ว่าเฮ้ลืมไปเลยที่เหลือก็คือคำถามที่มีว่าดวงวิญญาณเพียงพอหรือไม่ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่คลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้เดี๋ยวผมขอตัวไปแปลเพิ่มอีกก่อนนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ